สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้นะฮะ ก็คืองาน Figuarts Zero Kamado Nezuko นะฮะ ตัวนี้นะครับก็ออกมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะ ก็คือ 2021 ก็คือตัวนี้นะครับอยากได้มานานแล้ว ก็เก็บอดออมเงินมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยเพิ่งมาได้ปีนี้นะฮะ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าถูกชะตานะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกัน ตอนนี้ก็แกะเรียบร้อยนะครับ พอดีว่าผมซื้อมาเป็นมือสองนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีรอยถลอก น้อง nezuko จัง ฉากนี้ฮะเป็นฉากที่กลุ่มพระเอกนะครับ ไปทำภารกิจในภูเขาชื่ออะไรนะ เดี๋ยวขอ search แป๊บหนึ่ง ภูเขานาตากุโมะนะฮะ ประมาณนี้ กลุ่มพระเอกก็จัดการน้องรุยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็กลุ่มพิฆาตอสูรก็มาตามล่าน้อง nezuko ต่อเพราะว่าน้องเนเป็นอสูรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่ nezuko กำลังวิ่งหนีคานาโอะนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ตรงสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นดาบที่คานาโอะฟันมาแล้ว nezuko ก็กระโดดหลบชึบ แบบนี้นะครับ นี่ฮะดีไซน์ก็ออกมาน่ารักกุ้งกิ้งนะฮะ อ้อแล้วงานนี้ก็จะมี หน้ามาให้เปลี่ยนเหมือนกัน เป็นหน้าแบบว่าอีกแบบนึงนะฮะ แบบแบ๊วๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดค่อนข้างทำมาไม่ได้ไล่สีอะไรเยอะแยะนะฮะ แต่โดยรวมผมชอบนะ โอเคกับงาน แต่ตัวค่อนข้างที่จะเล็กไปหน่อยนะฮะ นะครับ ส่วนสูงนะครับจากฐานเลยนะ เอาผิดด้าน ประมาณ 10 เซนเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นหน้าเดิมก่อนนะครับ โอเคกลับมา หน้าเดิมแล้วครับ ก็ช่วงนี้นะครับงานดาบพิฆาตอสูรพวกงานกล่องอะไรเงี้ยครับ งานกล่องงานเรซินนี่ราคาแทบจะเรียกว่า ขาลงได้ไหม ก็ได้นะ ก็คือคนที่ชอบดาบพิฆาตอสูรแล้วก็อยากสะสมนี่บอกเลยว่าเป็นช่วงโกยนะฮะ เพราะราคากำลังแบบว่า ดีเลย ก็ตัวนี้นะครับ ราคา pre-order อยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ เริ่มมีคนเอามาขายราคาต่ำกว่า pre นะฮะ มือ2 อย่างที่ผมได้อะไรอย่างนี้ก็ต่ำกว่า pre นะตรงหินนี่ผมว่าทำมาดีนะ มีการไล่สีแบบสีอ่อนสีเข้มอะไรเงี้ย อธิบายไงคือหินอะมันไม่ใช่สีสีเดียวไง มันต้องมีตรงจุดเขาเรียกอะไรสีถลอกสีอะไรเงี้ย เอ๊ะ หรือว่าอันนี้มันถลอกวะ ไม่มั้ง ตรงพาร์ทใสตรงนี้ก็ ทำออกมาค่อนข้างสวยนะ ช่วงตัวนี้ก็ไม่ได้มีการไล่สีนะฮะ เขาจะลงเป็นสีเดียว สีแบบแอนิเมะอะไรอย่างนี้ ผมก็ทำมาเป็นสีสีเดียวนะ ไม่ได้ไล่เฉดสี ตรงตาก็ทำออกมาดีนะฮะ ดูสิ nezuko จ้า ผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบเห็นอะไรถลอกเลย เดี๋ยวผมต้องหาสีดำมาทาเนี่ย จะได้เนียนๆไป คืองาน Figuarts Zero ตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับงานดาบพิฆาตอสูรเลยนะ Figuarts Zero ตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะขาลงนะ ขาลง แต่ขาลงต้องมีขาขึ้นนะเนาะ ส่วนตัวงาน Figuarts Zero นะ ผมว่าอย่างลายดราก้อนบอลอะไรเงี้ย ผมไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยถูกชะตานะ แต่ว่างานดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ย ผมค่อนข้างที่จะโอเคกับงาน Figuarts Zero อย่างที่ผมเก็บไว้ที่ตู้ก็จะมีทันจิโร่อีกตัวหนึ่งเป็น ทันจิโร่ในฉากที่น่าจะเป็นภูเขา นาตากุโมะเหมือนกันเนี่ยแหละ ก็จะมีร่องบาดแผลแล้วก็กำลังใช้ คาฮุระแดนนะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย